สวัสดีครับ ก็วันนี้มี พระปิดตาครับ หลวงพ่อแพวัดพิกุลทองครับ เนื้อเกสรครับ ปีสองห้าหนึ่งสี่ครับ เป็นรุ่นสองครับ องค์พระก็กำลัง น่ารักครับ เล็กๆครับ ทั้งสององค์นิ้วติดชัดครับ วันนี้ผมก็จะมาบอก วิธีดูครับ เบื้องต้นครับ พิจารณา ดูขอบด้านล่างครับ ตรงนี้จะมีเดือยนะครับ นี่ครับ เป็นรอยตัด มี เดือยนะครับ ก็ด้านบนก็ มีขอบตัดเหมือนกันนะครับ เห็นไหมครับ นี่ครับ มันจะมีเดือยครับ ทั้งสององค์ครับ ด้านล่างก็เหมือนกันครับ นี่ครับ ตรงนี้ครับ ตรงนี้ครับ นิ้วจะติด ชัดนะครับ นี่ครับ ตรงเดือยด้านล่างที่ผมบอกครับ แล้วก็มีด้านบนนี่ครับ นี่ครับ อยู่ประมาณด้านนี้ครับ จุดที่ผมสังเกตก็จะเป็นนี่ครับ ตรง เท้าขององค์พระนะครับ หรือว่าหน้าแข้งเนี่ยครับ จะมีสันนูนๆขึ้นมาครับ ทั้งสององค์เดี๋ยวลองมาดูอันนี้ครับ เห็นไหมครับ แท่งคมๆ ก็เป็นพระที่ดูง่ายครับ ส่องดูรายละเอียดด้านข้างครับ ขอบตัด เห็นไหมครับ มีเส้นตัดอยู่ตรงนี้ครับ นิ้วต้องติดชัดนะครับ องค์นี้ก็ติดชัดเหมือนกันครับ เห็นไหมครับ ลองดูซ้ำๆก็ได้ครับ จำเนื้อครับ ด้านในครับ ผมส่องให้ดู ถ้าได้ดูบ่อยๆก็ บางทีไม่ต้องลงกล้องก็ สามารถจ่ายตังค์ได้เลยครับ ครับก็ สำหรับคลิปนี้ครับ เพื่อนๆพี่ๆท่านใด คิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ สำหรับ อยากให้ทำคลิปวิดีโอแบบไหนก็ลองคอมเมนต์เข้ามาครับ ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็กราบสวัสดีครับ